ถึงช่วงที่สองของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching นะครับ ช่วงนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ดรมนตรีโสคติยานุรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจประเทศในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่า เรายังต้องใช้เวลาในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ กว่าจะมีรัฐบาลใหม่ กว่าจะมีการพิจารณางบประมาณประจำปี ฉบับใหม่นะครับ ซึ่งจะเริ่มใช้ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้ต้นไปเนี่ย คงจะใช้เวลาอีกหลายเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การขับเคลื่อนเศรษฐกิจ อาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่นะครับ ตรงนี้อาจารย์ มองเห็นปัญหายังไงบ้าง แล้วก็มีแนวทางในการแก้ไขที่จะขยับเขยื้อนในตรงนี้ยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามเรื่องนี้กับอาจารย์ดรมนตรีนะครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจมาจากทางศูนย์วิจัยของไทยพาณิชย์นะฮะ Economic Intelligence Center ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ได้มีการออก บทความฉบับล่าสุดนะฮะ เมื่อสองวันที่แล้วน่าสนใจนะครับ ว่าเขาเนี่ยได้คง ประมาณการการขยายตัว ทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในปีนี้เอาไว้ที่ระดับเดิมนะครับ ก็คือ จะโต สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามการบริโภคภาคเอกชน แล้วก็ภาคการท่องเที่ยว รวมถึงภาคบริการที่ฟื้นตัวดีนะครับ แม้ว่าการส่งออกเนี่ยจะไม่สดใสนัก โดยเขาคาดการณ์นะครับว่า จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยในปีนี้จะอยู่ที่ สามสิบ ล้านคนนะฮะขณะที่ รายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย จะมีโอกาสแตะ หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาททีเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นการเพิ่มขึ้น ของค่าใช้จ่ายนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ เข้าใกล้ค่าเฉลี่ยของปี สองพันสิบเก้า มากขึ้น ก็คือพูดง่ายๆนะฮะ รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยจะใกล้เคียงกับช่วงที่ก่อนเกิดโควิดด้วยนะครับ ซึ่งก็จะช่วยสนับสนุนตลาดแรงงานให้ฟื้นตัวต่อเนื่อง โดยเฉพาะการจ้างงานในภาคบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ในเรื่องของการส่งออกในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยนะครับ แม้ว่า จะไม่สดใสนัก แล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงด้านต่ำ นะที่สำคัญก็คือ เศรษฐกิจของ สำนักงานเศรษฐกิจของ เอส ซี บี เนี่ยก็คาดการณ์นะฮะ ว่ามูลค่าการส่งออกของเราเนี่ย จะลดลงจากเดิมที่คาดว่าจะโต หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะฮะเนื่องจากอุปสงค์ของโลกที่ยังอ่อนแอ แล้วก็แรงหนุนตลาดส่งออกจีนที่แผ่วกว่าที่คาดนะครับ และความเสี่ยงด้านต่ำของเศรษฐกิจโลกที่มีเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะฮะ ของทางศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์นะฮะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ดร.มนตรีจะมาชี้เห็นนะครับว่าความเสี่ยงแบบนี้สถานการณ์ไม่ดีแบบนี้แล้ว เราจะ เป็นไงบ้างในช่วงรอยต่อทางการเมืองนะครับหรือเรียกว่าสูญญากาศทางการเมืองไปติดตามเรื่องนี้กับอาจารย์ดร.มนตรีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับท่านผู้ฟังครับ
เหลืออีกครึ่งปีนะฮะเศรษฐกิจครึ่งปีหลังจะน่าห่วงหรือว่าจะไปได้แค่ไหนครับ
ครับก็คือปีนี้ค่อนข้างจะเป็นปีไม่ปกติสักหน่อยนะครับก็คือเรามีการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือว่าการจัดตั้งรัฐบาลก็จะมีผลนะนะครับนะครับ ครับ ก็คือปีนี้เนี่ยครับเอ่อจะเป็นปีที่ค่อนข้างจะผิดปกตินะครับจากปีธรรมดาก็คือมีการเลือกตั้งพอมีการเลือกตั้งปั๊บก็เลยมีข้อจำกัดหลายอย่างก็คือ จะต้องมีการ เอ่อรับรองผลจากการเลือกตั้งนะครับแล้วก็จึงจะสามารถประชุมสภาแล้วก็เลือกนายกแล้วจึงค่อยมีการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยครับ ก็เลยมีข้อจำกัดเรื่องเวลานะครับจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม กว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับเร็วสุดนะครับก็ตกประมาณเดือนสิงหาคมประมาณกลางๆเดือนเพราะฉะนั้นหลังจากตรงนั้นแล้วเนี่ยครับ ก็ต้องมีการประชุมครม.แถลงนโยบายต่างๆในสภานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีขั้นตอนที่จะเป็นเขาเรียกสูญญากาศเกิดขึ้น ตรงนี้ครับที่จะมีข้อจำกัดซึ่งตรงนี้จะทำให้การลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีจุดอ่อนเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนจากต่างประเทศเพราะนักลงทุนต่างประเทศเองนะครับก็คงจะต้อง เอ่อพูดง่ายๆคือต้องการความชัดเจนว่านโยบายจะเป็นยังไงเขาจะนำเงินมาเป็นหมื่นเป็นแสนล้านมาลงทุนในเมืองไทยเขาก็จำเป็นต้องใช้ความมั่นใจแหละครับ ความมั่นใจของเขาความหมายคือว่านโยบายมาอย่างไรเขาก็จะได้วางแผนได้ถูก เขาจะได้เตรียมการได้ถูกและเดินหน้าได้ถูกการที่ยังไม่มี รัฐบาล นะครับ การที่มีนโยบายตรงนี้ความไม่ชัดเจนก็จะเกิดขึ้น ซึ่งในเชิงการลงทุนก็ถือว่ามีความไม่แน่นอนและนักลงทุนจะมองความไม่แน่นอนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเห็นใจนะครับ บรรยากาศการลงทุนก็เลยเป็นตัวแปร เพราะเศรษฐกิจของไทยเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือขับเคลื่อนโดยภาคธุรกิจเอกชน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนจากต่างประเทศ ซึ่งของไทยเราก็ต้องพึ่งพิงเม็ดเงินจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะ อีกส่วนหนึ่งคือนักลงทุนในประเทศเอง แน่นอนครับ บริษัทใหญ่ๆทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ หรืออยู่นอกตลาดเอง เขาก็ต้องมีแผนการลงทุนเหมือนกัน ว่าเขาจะทำอย่างไร เขาจะมีดำเนินนโยบายธุรกิจอย่างไร เพราะเป้าหมายของเขาก็คือบริหารให้เกิดผลตอบแทนสูงสุดกับผู้ถือหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเขาคงต้องดูหลายอย่าง ซึ่งการที่มีนโยบายออกมาเนี่ยครับทำให้เขาก็จะได้เตรียมตัวได้ถูกว่าจะเดินไปทางไหนดีนะครับ จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา ขอให้มีความชัดเจน แต่การที่ยังไม่มีรัฐบาลนโยบายก็ยังไม่มี เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่รู้จะไปทางไหน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเห็นใจนะครับ ภาคเอกชนก็จะคำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้ในการที่จะตัดสินใจลงทุน เพราะถ้าเขาลงทุนเนี่ยครับสิ่งที่ตามมาก็คือเม็ดเงินจะเข้ามา มาก่อสร้างตั้งโรงงานก็มีการจ้างแรงงาน เสร็จแล้วก็จ้างพนักงานมาประจำโรงงาน มาประจำสำนักงาน ก็จะเกิดกิจกรรมเศรษฐกิจเกิดขึ้น เกิดการจ้างงานเกิดขึ้น ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีผลต่อ เศรษฐกิจของไทยในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น บรรยากาศตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนนะครับ ก็คือว่าเรียกว่าสูญญากาศแล้วกัน เพราะฉะนั้นการที่มีรัฐบาลเร็วเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากขึ้นเท่านั้น อันนี้ในกรณีปกติ แต่ถ้าเกิดกรณีไม่ปกติความหมายก็คือ สมมติยังสรรหานายกยังไม่ได้ ก็ต้องยืดเยื้อไปอีก อันนี้ก็จะมีผลตามมานะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งหลังปีนี้ก็จะมีตัวแปรสำคัญคือในเรื่องของนโยบายในส่วนนี้ ประกอบกับพอนโยบายไม่มีปั๊บมาตรการต่างๆของรัฐก็ไม่ออกมา พอไม่ออกมาเสร็จก็จะกระทบไปอีกส่วนหนึ่งก็คือรัฐบาลเอง ซึ่งจะมีตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็คืองบประมาณแผ่นดินนะครับ ซึ่งงบประมาณแผ่นดินนั้นรัฐบาลก็เข้ามาบริหารประเทศ แล้วก็ต้องเสนอกรอบงบประมาณ โดยเฉพาะยิ่งงบประมาณปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งจริงๆนะครับควรจะแล้วเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ควรจะอยู่ในกระบวนการทางสภา แต่ปรากฏว่าพอมีการ จัดตั้งรัฐบาลยังไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะผลจากการเลือกตั้งต่างๆเหล่านี้จะทำให้งบประมาณของปี หกเจ็ด เองก็มีปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่าจะเกิดความล่าช้าเกิดขึ้น เพราะตารางปกติของทุกปีนะครับจะเริ่มประมาณเดือนมีนาคม และก็เข้าสภาประมาณเดือนเมษายน และตั้งกรรมาธิการพิจารณาอีกสี่เดือน ก็จะแล้วเสร็จประมาณปลายสิงหา และก็ผ่านวุฒิสภาเดือนกันยา และประกาศใช้หนึ่งตุลา แต่ปีนี้นะครับด้วยข้อจำกัดของการเลือกตั้งทำให้การจัดตั้งรัฐบาลมีความล่าช้านะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ กรอบการจัดทำงบประมาณเนี่ยก็จะเปลี่ยนเวลาไปนะครับเพราะดูตาม ตามแนวทางนี้แล้วเนี่ยครับ รัฐบาล จะมีกรอบ งบประมาณได้ก็คงประมาณเดือนสิงหา และก็นำเข้าสภาวาระที่หนึ่งประมาณเดือนกันยา เสร็จแล้วก็ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาอีกสี่เดือน ซึ่งตรงนี้ก็จะแล้วเสร็จก็ธันวา เพราะฉะนั้นจะผ่านวาระสองสามก็มกราและผ่านวุฒิสภากุมภาจะประกาศใช้มีนา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นผลทำให้เครื่องมืออีกส่วนหนึ่งที่เรียกเครื่องมือทางการคลังนะครับ ก็คือโดยผ่านงบลงทุนของภาครัฐ ก็จะมีความล่าช้า ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาก็จะไม่มีงบลงทุน ซึ่งเป็นเครื่องมือของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยผ่านรัฐบาลนะครับ ซึ่งตรงนี้เม็ดเงินลงทุนต่อปีเนี่ยโดยเฉลี่ยก็ประมาณสักหกแสนล้าน ซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับด้วยเหตุผลนี้แหละครับ ความล่าช้าหรือการที่มีสุญญากาศของการเมืองนะครับ จากการที่รัฐบาลยังฟอร์มรัฐบาลไม่ได้ ยังไม่เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะมีผลเศรษฐกิจในช่วง ครึ่งหลังของปีนี้ค่อนข้างจะมากเลยครับนะครับ
ครับแต่มีข่าวอาจจะค่อนข้างดีฮะอาจารย์ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้เอง สำนักงานสำนักศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์ เอส ซี บี อีไอซี
ครับ
ครับก็ได้ คงประมาณการของการขยายตัวเศรษฐกิจไทยในปีนี้ เอาไว้ที่ระดับการคาดการณ์เดิมก็คือ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเขามองว่าแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวลงจากการคาดการณ์ สองจุดสาม หรือ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งโลกเนี่ยนะแต่ว่าการบริโภค ภาคเอกชนและภาคการท่องเที่ยว รวมภาคบริการเนี่ยยังฟื้นตัวดีแม้ว่าส่งออกไม่สดใสเขาเลยคาดการณ์ว่าจะคงเอาไว้ที่เดิมฮะ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อาจจะพอ ประทังรองงบประมาณรัฐบาลใหม่ได้นะฮะ
คือผมมองว่าตัวเลขเนี่ยครับ การเติบโตเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยด้วยความที่โครงสร้างเศรษฐกิจไทยเราพึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างจะเยอะ ปีนี้การส่งออกเป็นตัวแปรและการส่งออกปีนี้สัญญาณไม่ค่อยดีครับ เนื่องจากว่าการที่ต่างประเทศมีการขึ้นดอกเบี้ยเพราะควบคุมเงินเฟ้อ ทำให้เศรษฐกิจโลกภาพรวมก็ชะลอตัวลงนะครับ ประเทศไทยพึ่งพิงการส่งออกค่อนข้างเยอะซะด้วยนะครับการส่งออกและการท่องเที่ยวบวกกันเนี่ยครับก็ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจไทยนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งออกก็เลยเป็นตัวแปร สูตรง่ายๆก็คือถ้าเราสามารถขับเคลื่อนการส่งออกได้ขยายตัวทุกๆบวก สี่เปอร์เซ็นต์ จะมีผลต่อ จี ดี พี โต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้เนี่ยครับตัวเลขการส่งออกตั้งแต่ต้นปีมาก็ไม่สู้ดีติดลบมาตลอด เพราะฉะนั้นมองแล้วว่า ดอกเบี้ยยังขึ้นต่อนะครับ เหตุผลว่าเงินเฟ้อยังไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นที่มาว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นต่อเศรษฐกิจโลกก็มีโอกาสชะลอตัว ของไทยเราส่งออกคงจะได้ผลกระทบ เพราะนั้นส่งออกปีนี้ถ้าดูแล้วนะครับ ผมคิดว่า ไม่น่าจะบวกน่าจะติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนั่นก็หมายถึงภาคส่งออกไม่ช่วยแถมจะเป็นตัวฉุดเพราะฉะนั้นตัวเลขการส่งออกเนี่ยครับจะเป็นตัวแปรสำคัญต่อเศรษฐกิจของไทยโดยปกติ ส่วนการท่องเที่ยวอาจจะดีขึ้นบ้างนะครับเพียงแต่ว่าดีขึ้นจะมาชดเชยได้หรือไม่การท่องเที่ยวขนาดเนี่ยจะเล็กกว่าการส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นชดเชยได้อาจจะไม่มากเพราะฉะนั้นมองแล้วผมมองว่า
ครับครับ
ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยครับสถานการณ์ไม่น่าจะดีนักเพราะฉะนั้นก็เลยต้องหวังพึ่งในประเทศช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับนะครับ
ได้ครับ ครับ ได้ครับเดี๋ยวคงต้องมาติดตามกันต่อนะฮะ ในระหว่างการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งยังไม่เสร็จสิ้นวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ดรมนตรีนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณครับสวัสดีครับ